สบายดีจ้าป้าลุงบ่สู้ๆทุกคนเด้อจ้า วันนี้อีแม่มาเฮ็ดหยังน้อย
สบายดีพี่น้อง
ยามอากาศฝนตก
ฝนตกเนาะลูกเนาะ
เลย
แกงจิหลอน
แมงจีหล่ออีแม่ละ
ซื้อพี่น้องเบิดนี่บ่ได้ฮอดร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ โอนซื้อเอาเด้อจ้า
อี
ประมาณ แปดสิบบาทนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบห้าบาทไป บ่ฮอดร้อยเด้อนี่จิหลอน
บ่ฮอดร้อยบ่
บ่ฮอดร้อยบาท
ฝนกระตก
ใส่ขี้
ฝนกระตกขากระเซาเนี่ย
ยังบ่เศร้าคักให้ลูกสาวมา
มก
หัดใส่ขี้ให้แม่ดูสบายดี
สบายดีสบายดีจ้าป้าลุง
สอนเด็กๆใส่ขี้จิหลอกันนะเป็นบ่เนาะเด็กๆพี่น้อง
<laughs> หมก ใส่ขี้จิหล่อ
เป็นบ่เนาะ
เขาเห็ดบ่เป็น
ไปเอาขากล้องมาไว้ลูกวะ
เลย สบายดีจ้าป้าลุง
สวัสดีอีกรอบ
<laughs> สบายดีเลยจ้า
เบิ่งพี่น้องแมงจิหลอให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งอุ้ย จิหลอนี่ เขาเจ้ามาขายเมื่อกี้นี่แล้วสิใส่ขี้แล้วเขา ส่งฟิตไว้ เอาไว้กินเด้อพี่น้องเด้อ
เอากิน ที่หลอดจะเป็นการ
อ่าคุณเจ้านั่งเบิ่งเด้อ
เลย
อืมสิสอนคุณเจ้า เขาเตรียมคุณจามไว้
แล้วก็เตรียมจานไว้
เออจานน้ำมันนี่ จานมาเนี่ย จานแม่แม่สิมาใส่ขี้มัน
แม่เอามายังสองสาม
เอ้าแม่คิดว่าคุณเจ้าสิซอยเห็นได้ เด็ดปีกมันออกก่อน แล้วเอาขี้ในหัวมันนี่ส่วนมากขี้ในหัวมันสิหลาย
โอ้
แล้วก็เด็ดก้นมัน เออดึงออกมา
หลายกว่าในคออีก
เอาปีกออก ลองบ่
ลองลองตัวหนึ่ง
ถ้าถ้าลองอาจารย์ไปห้องระบาย มันตายแล้วมันถึงน้ำมันตายแล้ว
บอบอบอ ถึงน้ำตายแล้ว
อืมจานห้องแบบนี้ลูก
บอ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 
เอาเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ด
ดึงปีกออกก่อนอุ้ย
เออนั่นนั่นแหละลูก
แล้วก็ดึงคอมัน แล้วก็ ตีมันพร้อมแม่เอาออกมาไหน แล้วแล้วแล้วเอาออกก็คือ
นี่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 เอาปีกออกแล้วมันบอก
อืม
นี่เอาปีกออกก่อน
แล้วก็หักคอ
แล้วก็ดึงขึ้นมา โอเค เออนั่นแหละลูก เออนี่นี่นี่มันยิกยิกน้อยหนึ่งเด้อในก้นมัน ยิกหน่อย
แม่ยิกแนวเนี่ย
บอแล้วแม่สิสอนเจ้า
ยิกตรงเนี้ย
นี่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 ยิกตรงนี้ ดึงออกมา ดึงออกมานี่นี่
โอ้
แม่นี่ลูกลูกนี่นี่นี่ยิกไงนี่ลูก นี่เด้ นี่แบบนี้เด้อเด้อเอาใหม่ลองอีกลองอีกลูก ลองใหม่
จ้า
อืม วิธีออก
อยู่ใกล้ๆข่อยว่าเจ้าบ่ย้านบ่
นี่หักคอมัน
แม่ซื่อๆบ่ได้จับ
ดึงขี่ออกในคอนี่ อืม ดึงออกหักมันนี่นี่นี่หักหักจนขี่มันโผล่ขึ้นมาแล้วนี่ดึงออก ลุกขึ้นมาลูก เออนั่นน่ะแหละ บี้ก้นมันเหรอ
จ้า
บี้ก้น บี้จังซี่ลูกบี้ก้น เออ เออ ดึงออกลูกดึงออกให้เบิด อืม เออนั่นนั่นแหละลูก
ออกไปให้คนเลย
เออเอา ห้องห้องตรงไว้ในนี่ลูกมันจะมาเปื้อนเออเฮ็ดต่ำๆเออนั่นนั่นแหละ อืม เป็นบ่ลูกมัน
อืม
โอเคเป็นแล้วก็ซอยแม่ได้แล้ว
มันไม่ถึง
เออดึงออกนั่นนั่นแหละลูก
เอา ผีบ่ออกเลย
ได้บ่ เออย่าย่าไข่มันน่ะนะลูก
ค่ะ ผีผีบ้านบ่มี จ้า ออกไปหมดเลย
แล้วบ่ลูก
จ้ะ
เออได้แล้วซอยแม่จนแล้วกันเด้อ
นะคะมันเป็นอย่างนี้
ดึงออก มันถูกทับ
เอาไว้ไว้ไว้
เอาเอา ได้บ่ลูก
มันยากต้องหัวนี่
บ่ยากหรอกลูก มันต้องหูกว้างๆนี่
แล้วก็ยันหัวมันลุก
อืม
หัวขาด
แล้วก็มาบีบแค่นี้ บีบออกเลย
หัวมันขาด
อย่างนั้นแหละ
ถ่ายรถแล้วถ่ายรถแล้วไปอุ้มมันออกมาหน่อยลูก อุ้มมันออกมาหน่อยวะ ถ่ายอยู่อ่ะ
มือเพื่อนเอาปิดซะก่อนนะ
สวัสดีพี่น้อง
ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้หลายเติบ บ่ได้นับว่าจักกะโตเนาะ ก็หน้าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
มาฮอดเฮือนเลย มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องกินฮอดลูกฮอดเมียอะไรมาฮอด
ฮะว้าวคุณดูเพิ่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเพิ่น อยู่บ่ได้ อยากมาแล้ว
อยู่เพื่อนมันก็หลายคนแล้วมัน
เป็นอะไรเว้าให้ เอฟ ซี ฟังดู
กับคืออยู่กับลูกกับเมียพี่น้องมันแบบว่า ไปกว่าส่วนตัวของมันเนาะใครมันมันบ่เฮ้ย
นะบ่ได้อยู่นำ
อ่า ก็แยกโตมากก็แต่โดนกับมันก็บ่สิ้นเคย มันก็ คือ พี่น้องเห็นมันก็บ่ม่วนยัง ขาดยังไปยังได้ยังหนึ่งนะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับเมีย โอ้ แต่อ้นกำหนดได้สามเดือนแต่ประมาณทิศปลายเลยพี่น้องทิศหนึ่งเนาะ
ทิศเดียว บ่ได้ซ้ำเดือนหนึ่งกะ
เก้ามื้อ
หืมเก้าอยู่ใส่แปดมื้อแปดมื้อนี่เจ็ดคืนแปดมื้อ อยู่บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเว้าอันมันเหิงโพดเพิ่นว่าเดือนหนึ่งมันเหิง คิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย เพิ่นว่าสิยอมปรับเปลี่ยนสิเปลี่ยนอีหลีอยู่บ่
เปลี่ยนเลยเนาะ การสิเปลี่ยนได้ไปเลยมันกับมันก็ มีวันได้
บ่แม่นว่าสิบ่ให้กินเลยเด้อพี่น้องอ้นบ่แม่นคนขี้ถี่ปานนั้นเด้อ อ้นบ่แม่นว่าสิบ่ให้กะน่ากินเลยให้กินแต่ว่า ให้ซื้อมากินอยู่เฮือน ให้มานั่งกินอยู่เฮือนแล้วได้อุ้มลูกได้เอาลูกเวลาอ้นเฮ็ดอันเฮ็ดนี่ก็ยังว่าเออเพิ่น เอาซอยแบบนี้หั้นนะความหมายค่ะ บ่แม่นว่าเอองดเลยเด้อบ่ให้กินเลย อ้นก็บ่ได้ตัดขาดปุดปานนั้นให้ซื้อมากินใส่ตู้เย็นไว้แล้วให้มานั่งกินอยู่เฮือนเอา บ่ให้ไปนั่งกินอยู่พุ่น แบบนี้หั้นนะ เวลาเฮา
ไปพุ่นก็บ่ได้ กินก็บ่ได้นั่น
เอิ้นใช้อิหยังก็มันยุ่งยากเดะ เลยว่า
สองสามมื้อไปพุ่นก็บ่ได้กิน
แล้วแต่คิดเอาเมื่ออยู่พุ่นเป็นอาทิตย์แล้วเด้ซะ
ไปกินอยู่ผมเดี๋ยวเหล้าขาวเนาะเขาจะเขาแจกกันบล็อก
ถึงกินก็บ่อยากให้กินหัวถลำตำตอ
พอจะกดว่า
เพราะว่าเรามีลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะเราต้องเบิ่งแยงช่วยกันหาเจ็บหาเป็นเด้ ผัวผัดคาเมาอยู่จั่งซี้นะความหมายก็ คันบ่เมามันก็ดีหลายอย่าง เกมก็อยากให้ลดลง ลิ้นนะก็ลิ้นจนบ่ลืมหูลืมตานะก็อ้นก็จมที่อ้นจมนะพี่น้อง คันได้เล่นคันได้เข้าแล้วมันบ่อยากลุกมันหยังดอก เรื่องยาสูบนี่ก็อยากให้งดมันก็บ่ค่อยดีต่อสุขภาพอยากให้งดลง บ่แม่นบ่ได้ให้ว่าให้ตัดพุดให้เซาให้ เบาๆลง
เอาจักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้
อืม
อย่างสองอย่างมันสิดีไปดอกน้องๆก็น่ากับวงสุขภาพตัวเองคือกัน
ลดลงแต่ละอย่างนะ แนวนั้นแหละ บ่แม่นไผสิบ่อยากให้อันนั้นเนาะ ถามว่าโตอ้นก็ดีบ่บ่เลยบ่ได้ดีดอกพี่น้อง เฮาต้องพยายามทำโตที่ดีก็เฮ็ดพยายามทำตัวเป็นแม่ที่ดีเป็นเมียที่ดีให้ผัว แต่งแลงแต่งง่าย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เป็นแม่บ้านที่ดี ให้ลูกให้เต้านี่แหละ ที่ผ่านมากะ ผิดพลาดกะหลายล้มมากะหลายพี่น้องเอ้ยล้มลุกคลุกคลานหลาย เสเพมาหลายบอกง่ายๆซะ แต่เฮาก็มีลูกมีเต้าแล้ว เอาเวลานี่มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้านำกัน คันแม่นว่าตัดสินใจมีครอบมีครัว แม่นว่าเออยังอยากเล่นอยากเที่ยวบ่พอเล่นพอเที่ยวยังอยากกินอยากเล่นอยู่ก็ ลองลองไปเบิ่งก่อนหั้นนะความหมายของอ้นน่ะแนวนั้น เพราะอ้นคือพี่น้องฮู้แล้วว่าเราก็ทำใจได้เนาะเพราะว่าเราเคยผ่านประสบการณ์ตัวนี้มาก่อน ส่วนกะนะก็ยังบ่เคยผ่านเนาะเพิ่นก็ยังสิคิดยากอยู่ นั่นแหละคันเว้าอิหยังผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษนำ เอฟ ซี หลายๆแหละพี่น้องเอ้ยอ้นก็ได้ ขอบคุณสุผู้สุคนที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ คอยเบิ่งคอยแยงคอยติคอยเตือนทาง ผัวและเมียเนาะทางครอบครัว อ้นเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อ้นก็จบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง